ตอนนี้หนุ่มโสดผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับหนุ่มโสดที่อยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มจากพี่โก้เป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน ส่วนเอิร์ธจากโพเดียมหลังนะครับ เป็นพนักงานดูแลเกี่ยวกับเรื่องก่อนการขายประกัน คุณกำลัง
และนุยนะคะไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ฮะ นั่นแปลว่าคำถามที่คุณเตรียมมานั่นแหละฮะจะเป็นเครื่องมือทำให้คุณได้ตัดสินใจว่าใครที่คุณจะจูงมือพาออกไป เชิญเลยครับ
ผมอยากรบกวนขอถามพี่โก้แล้วก็พี่เอิร์ธแล้วกันครับ ถ้าสมมุติว่าเราสองคนคุยกันตกลงว่าอยากเลี้ยงสัตว์ชนิดหนึ่ง อยากเลี้ยงสัตว์อะไรเหตุผลในการเลี้ยงสัตว์นั้นเพราะอะไรครับ
มีตัวเลือกระหว่างข้อหนึ่งเล็กดาวิกานะฮะ โอเคไม่มีไม่ใช่ พี่โก้ได้ตอบก่อนครับ
ครับ สำหรับโก้ก็จะเลี้ยงสุนัขครับเพราะสุนัขเนี่ยมันค่อนข้างจะผูกพันกับมนุษย์มาก
ครับ
โก้มี2ตัวนะครับที่เคยเลี้ยงอยู่อีกตัวหนึ่งได้เสียไปแล้วก็ค่อนข้างที่แบบเป็นเรื่องที่แบบเซนซิทีฟมากเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่เนี่ยโก้ก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเดี๋ยวตอนนี้อายุ14
ครับ
ปีแล้วก็เฒ่าแก่มากแล้วเพราะฉะนั้นโก้ว่าเหมือนคนคนหนึ่งที่เราเข้ามาในชีวิตเราอะครับเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดถ้าเขาเข้ามาในก้าวเข้ามาในชีวิตเราแล้วครับ
ครับ พี่เอิร์ธครับ พี่เอิร์ธจะเลี้ยงอะไรดีครับ
สำหรับเอิร์ธเองเอิร์ธอยากจะเลี้ยงแมวสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอิร์ธเคยสูญเสียแมวที่รักมากที่สุดที่เลี้ยงมาประมาณ10 ปีตอนวัยเด็ก แล้วอยากรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะมี แมวสักตัวหนึ่งมีคนช่วยเลี้ยงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่มา ทดแทนแล้วก็แบบว่าสิ่งที่มันเสียไป แล้วเอิร์ธคิดว่าวันนี้เอิร์ธอาจจะเจอคนนั้นแล้วที่แบบว่ามาดูแลแล้วก็เลี้ยงดูแมวตัวนี้ไปด้วยกันครับ
เอาละฮะ เดีย
หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีจ้ะ
บอก สู้กันทุกทีนะฮะ แหมมันเป็นคู่ตรงข้ามกันจริงๆนะฮะ
และดีทั้งคู่
แต่คุณต้องตัดสินใจในการดับไฟคนหนึ่งและพายคนหนึ่งมาเจอเรา